เพลงม่วนม่วนนี่จังหวะดีดี
บ่ได้ว่าดอกเพลงกระมวลดนตรีก็ดีแต่ว่าพูดเต้นเด้อบัดนี้
เป็นหยัง
อยากฟังว่าเราอยากให้แยกนี่
โอ้
น่าเกลียด เอ้ยบ่ได้จะไหนบ่อายพี่อายน้องพี่น้องอุตส่าห์มาตั้งแต่มื้อวานนี่
เออ
เอามันเป็นเรื่องของเพลง
ของเพลงก็ร้องไปที่ลานเราฟ้อนงามๆก็ได้บ่จำเป็น
โอ้
ไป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 
อันยายจืน
เอาไม่ติเอาไม่บ่
บ้าไปเปลี่ยนชุดใหม่
เอาโอ้บ่เอาอีกบ่เอาอีกติ
เนี่ย
บ้า
เนี่ยแนะนำเราเดี๋ยวแนะนำ
ว่าว่าสิร้องว่านั่งฟังหมอละโอ้มันคือบ่เข้ากันแต่ว่า
โอ้
เออ
เอาบ่เข้าอีเหลีย
เอาลองเฮ็ดก็ดูค่ะแจให้มันเขาเฮ็ดจังไดเอา
เออ
เอากันแนะนำดีๆเว้าดีๆเว้าแนวนี้มันบ่ได้ดอกพี่น้องหลายปานนี้ไว้หน้าแม่แน่
เออ
ช่วงนี้ชี้แนะ
เอา
แม่นกครับกรุณาอย่าใส่ชุดนี้เลยชุดแบบนี้นะมันสมควรจะให้เด็กใส่แม่นะแก่
โอ้ย โอ้ย
อายุปลาจะหกสิบแล้วยังจะกล้าใส่ชุดนี้อีกเหรอพ่อหลอดอยู่ไหนช่วยดูแลหน่อยก็รับกับผมเจ้านาย
โอ้ โอ้ย มานี่
อยาก
มาเฮ็ดดีแท้
อยากบ้างอีกวะ
เออเฮ็ดได้นะเฮ็ดได้บ่อีกนะ
ช่วยดูแลหน่อยครับกับผมเจ้านาย
โอ้ย
แต่เฮ็ดอยู่แต่เฮ็ดอยู่ป่านนี้ยังมึง
โอ้ มันมันมันคือเสือสิคาบงัวแท้
แต่เฮ็ดอยู่ป่านนี้
กัดหัวขาดค่าเนาะ
ให้เขาปวกวะ
อืม
ปาดคือสิมั่นใจเนาะมื้อนี้
ไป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  ไป โอ้ยไม่ต้องห่วงเลย
อืม เมีย
บ่อึดสุดขนมาเป็นสิบรถ
โอ้ยคนมาหาสิแตกยังน้อหลายปะนั่น
เอา
สิบรถซารถขนมาได้ใส่ซ้ำนี่ตีเนี่ยถุงปุ๋ยเนี่ยยังเป็นตะเบิ้งกวนอยู่
อัน ยายจืนเจ้าบ่เข้าใจ
อืม เอาใจอียัง
คนมาสิบรถในเสียงอีสานคนเยอะคนมาแต่ง
อืม อืม
แต่งให้มันงาม
แต่งทำไม
ว่าได้หมายความจังสั้นดอกแต่แม่ยนกผู้เดียวกับสิบรถไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง
บน เออ
ใช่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 
อืม
ใช่ใช่ใช่แก่แล้วแต่งยังไงก็ไม่งามหรอก
โอ้ย
ไปไปเปลี่ยนออกอายเพิ่นแล้วโอ้
จักน้อยพ่อกันเด้อยายจืน
ย อุ้ยคือสิแม่นไก่สู้มันแพ้เนาะเอามาเฮ็ดสุดน่ะเนาะ
เอาไก่ตีจังไหนมันบ่มีสีดำ
ว่ามีเขามาซ่อมเขามาย้อมสีไหม นั่นเห็นบ่เนี่ยนี่นี่ย้อยย้ำยังกันดิของบักไหวเนี่ยเนี่ย
บักไหว
คนบักไหวอันนั้นสิแม่นเอ่อไก่เอ่อทั้งพม่าหรือใดบุนี่ก็ได้
ไก่พม่า
เอามาย้อมสีไหมโอ้ย
เอาเอาเอาคือหูดีสุเลี้ยงแท้
โมโหจังไดสู้มันตายเอามาต้มสู้กันกินอยู่น่ะ
เว้าดังบ่ได้พ่อใหญ่หลอดสิได้ยิน
ว่าได้ยังดอกแล้วนอนแล้ว
โอ้ยหูสิปากแน่
โอ้ยทิพแตกละบาดแล้ว
พร้อมที่สิสอดเป็นบ่
ได้ทุกอย่างเลยไปไปเปลี่ยนใหม่เลยแม่ไปเลยไปเลย เลย ลงน้ำโขงเว้ย
ยายยายจื้น
ฮะ
อันเจ้ามาจากบ้านไหน
พูดแล้วมาแต่สะไข่พูดแล้ว
ตเต้ มาจากสักไข่
เอ้า
มากับไผ่
ผู้เดียวแล้ว
นั่งรถยังมา
รถเก๋งหมดแล้วเนาะ
นาซ้ำเจ้าในขี่รถเก๋ง
หาเจ้ากระสังวานเนาะคนเฮาเนี่ยบ่เบิ่งแตหนาเด้
ไม่หยัง
จิตใจ คอยขี่รถเก๋งมันสิเป็นอหย่างคอยสิย่างมาข่อยบ่ย่างเลยนี่ผมปูสาดไว้แต่เวียนเว้นฝนตกห้ามข่อยกู้หนีซื้อตัวนี้
เอ้า
ว่าจะมาปูมองเขาจักไปใส่บาทนี่มองสิปู ว่าจะมาปูอยู่มองแค้นมาเด้เขาหื้อหนีนี่จากบาท
อันรถจอดใสล่ะ
จอดไกลๆพูนทางออกไปพูน
เอาขึ้นมามาจอดหน้าวัดนี่
จอดให้หยังแถวนี้เพราะจะโดนกับประกาศเท่าแล้วขยันรถให้หน่อยขวางทางคนอื่น จอดไกลๆสบายใจคอยสบายใจพี่น้องไม่ต้องไปลุกไม่ต้องไปใส่
สำบายใจอยู่ย่ำจอดแต่ว่าย่ำไปเอาเขายันเจ้าเสียใจ
โอ้ยเสียใจอีหยาน
โอ้ยก็เขาลักรถไปขายสิบ่ได้ให้น้ำก้นที
โอ้ยลักไปรถรถข่อยลักไปแล้วก็ไปบ่ได้เพราะว่า
เขาลักรถซุมื้อนี่เขาขับไปขายต่างประเทศ
แม่นแล้วรถผู้อื่น รถข่อยลักไปบ่ได้เพราะว่า
คือจะไปบ่ได้อยู่เนี่ย
ไปบ่ได้แล้วเบิ่งได้ไปอย่างเนี่ยเห็นบ่เนี่ยถอดพวงมาไล่มาไว้เลย
ปาดยายจื้นเจ้าคือรอบครอบแก
ความรอบคอบเต็มโตข่อยบ่ต้องห่วงความรอบ
สุดยอดสุดยอด ดีดี ไม่หยังอ่ะ
ว่าทีมน็อตไม่ใช่ละบาดแล้ว
เออ
เมื่อใดบ่เนาะคนเรา
บ่ยากบ่ยาก
อะไร
เอาเครือต้นหมามัดเอา
บ้าจริงเอาเครื่องต้นไม้มันก็ทั้งเหม็นทั้งขับเลย ที่ฮอดใส่ละสิ
เอาเหม็นก็จะได้ขับเอาตัวรถเจ้าของ
โอ้ยขับไปพร้อมขึ้นจากอันเขาเสียบน้ำพร้อมแล้ว
เอา ไม่หยังแน่ในตาเนี่ย
เอาก็สิบ่ฮู้จักนี่เนาะนี่นี่ เอ็มร้อยห้าสิบ
แรงเกินใครใจเกินร้อยเอ็มร้อยห้าสิบ
อืม
ก็มากิน
ว่าสิกินนั่นละสิมาลุ้นให้พี่น้อง
เปิดเปิดเปิดให้กินน้ำเนี่ย
ว้ายสิมาลุ้นตัว
รุ่นยัง
ใต้ฝามีรางวัลถึงห้าร้อยล้าน
โอ้ยคอยหูจักอยู่ อันกันเปิดพ่อหม้อมานี่จะได้รถมอเตอร์ไซค์
นั่นละ
กันเปิดพ่อท่อทหารจะได้ทอง
นั่นตัว
กันเปิดพ่อคำมาใจเกินร้อยแรกฟรีอีกหนึ่งขวด อยู่ที่ดวง
ฮะ
อยู่ที่ดวง
เอาแม่นี่ดีเลย
คนดวงบ่ดีเนี่ยโอ้ยเด็กกับบ่ได้
แม่นอยู่คนเฮาอยู่ที่ดวงอีหลีได้พี่น้อง
อืม
คนเฮาคันดวงดีไปฉี่กับพ่อเฮ็ดเด้
ฮะ ว่าหยังก่อ
คันดวงดีไปฉี่กับพ่อเฮ็ด
อ่า
แต่ว่าคันดวงบ่ดีนี่โอ้ยไปเก็บเฮ็ดพ่อตายแต่ฉี่เขา
ยายจืดขี่ผู้ใด
ฉี่ผู้ดวงดีเนาะ
โอ้
เจ้าของตั้งใจไปเก็บเฮ็ดเอากระต้าไปพ่อ ไปฮอดเอาขี้เฮ็ดเปิงตีว่าท่าน ปูบปูบหล่นแล้วแล้วแล้วไอ้
ขี่
ขี่ก็ดิเหม็นเบิดมือวะเนี่ย
เหม็นติดไม่ติดมืออยู่หั่นล่ะ
คำว่าเหม็นก็ถือกับคำโบราณว่าอีก
โบราณว่าหยัง
เหม็นตดเหลียวหนีเหม็นฉี่เหลียวหาแม่นอี
เอ้ามันก็แม่นน่ะเนาะอยู่นำกันหาคนได้กินตดแยกหน้าหนีเบิด ผู้ใดตดอ่ะผู้ใดตดผู้แล้วแต่คันเหม็นฉี่เด้
อยู่ไสอ่ะ ไสน้อเนาะ
หาหาหยังนี่
หากองฉี่นะ
อ๋อ ยายจื้น
ฮะ
ว่าพุ่นดวงเนาะ ไปขึ้นพ่อประวัตินี่เรียกออกจังก็สี่หกบ่
สี่หก
ข้างล่างเนี่ยถือป่ะ
โอ้ยเสียดายหลาย
เป็นหยัง
ว่าได้กลับ
เจ้าเจ้าซื้อตัวใด
สี่สี่
สี่สี่กับสี่หกกับจังไหนอยู่
กลับมาซื้อไหมนั่นแหละ
โอ้ย อ๋อเปิดเปิดเปิด
คนมักเลขเนาะ
เออ ขอขอขอให้โชคดี เสียงหยัง
มอเตอร์ไซค์
โอ้
สิบ่ฮู้จักเสียงหยังอยู่บ่ยังนี่
แบะ โอ้ย
เขาแจกอยู่บอกว่า
ว่ามันบ่มี
ลุ่นน้ำกัน
ขอให้ขอให้โชคดี
ลุ่นเด้อพี่น้องเด้อก็สิได้อยากวัดจะวันละมันมันมัน
ไม่หยังอ่ะ
เฮ้ย
ไม่หยังอ่ะ
เฮ้ยอย่า
เอ้าได้อีหลีอ่ะ
เฮ้ยอย่าเฮ้ยเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า
อุ้ย อุ้ย ดวงคนเฮา
อ้ายหนอ
ยายจืด อันยายจืด
จักมาเอิ้นเฮ็ดหยังคนกำลังม่วนกับดวงเจ้าของอยู่
บอกอันคัน้คันเจ้าได้รถมอเตอร์ไซค์ให้ข่อยขี่น้ำ
ใจเอ ย ข้าเจ้าสิมาขี่น้ำข่อยข่อยสิถอดบอกออก บ้าที่
เอาจะมาขึ้นว่าเสียบ่เอากันแล้วดี
จากใดบ่มอเตอร์ไซค์
อยากได้
เป็นรุ่นเอาอย่างนั้นปลาเอ็มร้อยห้าสิบดวงไผดวงมันเว้ย
ของไฟของมัน
ใจเอ้ย
เจ้าเจ้าได้หม้อมาบ่
เฮ้ยบ่แม่นหม้อมากตัวนี้
พ่อทหาร
บ่แม่นทหาร
เจ้าได้ตัวไหนสัตว์
ขอใคร
ขอไข่ขอไข่ได้หยัง
ได้ฉี่นั่นแล้ว
โอ้ย
เจ้ารุ่นกับดวง
เออเออเออ
ดวงบ่ดีแล้วละมื้อเดียว
บ่เป็นท่าบ่เป็นท่า
เอาสิไป
เอาไหน
อันนักร้องดูเสียงอีสานนี่มีผู้ใหม่ๆมาให้ฟัง
ไว้เจ้าบ่ต้องห่วงดอกระยะนี้เด็กน้อยปิดเทอม
เออ บ่
มีแต่นักเรียน
ผู้หญิงกับผู้ชาย
โอ้ยผู้หญิงมีผู้ชายมี
โอ้ยจังสิ
อ๋อ
อ๋อมา
เอองามกันแล้วกันละ
ร้องเพลงคือสิม่วนเนาะ
ม่วนค่ะ
เออ
ไม่อย่างง่ายจืด
พูนเห็นบอกกองเชียร์เต็มอยู่พุ่นน่ะแฟนคลับ
คือจังไหน
เบิ่งเสือเนี่ยค่ะ
คือจังไหนจังใส่สิกระโปรงนักเรียน
เอา